สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการเตรียมสารละลายค่ะ มีสมาชิกดังนี้
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ อุ่นชื่น เลขที่ 4 ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราภานวชาติเลขที่ 6 ค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิรพิมพ์สอนเลขที่ 7 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวิมล นรชาญเลขที่ 8 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรชุมา ปาประภัยเลขที่ 9 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปนัดดาวรรณศรีเลขที่ 11 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัสมนสกุลบุญทรัพย์เลขที่ 32 ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/9 รายวิชาเคมี 2 เสนอคุณครูเจนจิรา ศรีสุธัญญาวงศ์ เชิญรับชมรับฟัง
วัสดุอุปกรณ์มี ปิเปต ที่ตักสาร บีกเกอร์ กรวยแก้ว ที่ฉีดน้ำกลั่น ขวดวัดปริมาตรขนาด 100 ml แท่งแก้ว นำสารละลาย 0.4 โมลต่อลิตร ปริมาตร 100 มิลลิลิตร 1 โมลเท่ากับ 58.44 กรัม ดังนั้นโซเดียมคลอไรด์ที่ใช้เท่ากับ 0.4 โมลของโซเดียมคลอไรด์ส่วน 1,000 มิลลิลิตรของโซเดียมคลอไรด์คูณ 100 มิลลิลิตรของสารละลาย คูณ 58.44 กรัมส่วน 1 โมล จะได้โซเดียมคลอไรด์ที่ใช้เท่ากับ 2.34 กรัม บีกเกอร์มาชั่งให้โซเดียมคลอไรด์เท่ากับ 2.34 กรัม โดยวางบีกเกอร์บนเครื่องชั่งแล้ว จากนั้นค่อยๆใส่เกลือลงไปให้มีน้ำหนักใกล้เคียงกับสูตรที่เราคำนวณได้ จากนั้นนำน้ำกลั่นมาเทใส่บีกเกอร์ประมาณ 20 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันจนกว่าสารจะละลาย จากนั้นเทสารละลายลงในขวดวัดปริมาตร เราจะใช้กรวยแก้ว โดยเทสารผ่านแท่งแก้วเพื่อไม่ให้สารหก เมื่อเทเสร็จแล้วเราจะนำน้ำกลั่นมาล้างที่บีกเกอร์ แท่งแก้ว กรวยแก้ว ปิดฝาแล้วกลับขวดไปมา คำนวณการเจือจางสารละลายสูตร M1 V1 เท่ากับ M2 V2 0.4 คูณ V1 เท่ากับ 0.1 คูณ 100 V1 จะเท่ากับ 25 มิลลิลิตร เทสารละลายออกจากขวดวัดปริมาตร นำปิเปตมาดูดสารละลายปริมาตร 25 ml แล้วนำมาใส่ในขวดวัดปริมาตร จากนั้นเติมน้ำกลั่นจนครบ 100 มิลลิลิตร ปิดฝาแล้วกลับขวดไปมา
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
เย้